สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม วันนี้ก็นำเหรียญหลักของหลวงพ่อเอียมาให้ชมกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมจะเป็นเหรียญมังกรคู่นะครับผมปี 2517 นะครับจะเป็นบล็อกหางเล็กนะครับผมโค้ดวัดนะครับผมเหรียญรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีการจัดสร้างด้วยกันเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับผม ส่วนโค้ดเนี่ยก็จะมี2ตัวก็คือเป็นโค้ดวัดแล้วก็โค้ดเฮียหล่อนะครับผมโค้ดวัดเนี่ยจำนวนการจัดสร้าง 10,000 เหรียญแล้วก็ โค้ดเฮียหล่อเนี่ยจำนวน 40,000 เหรียญนะครับผมฉะนั้นเนี่ยโค้ดวัดเนี่ยก็จะได้รับความนิยมมากกว่าก็คือจะมีราคาสูงกว่านะครับผมอย่างเหรียญรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็น โค้ดวัดนะครับผมเดี๋ยวจะมาส่อง ลงรายละเอียดให้ดูกันอีกทีนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบล็อกหางเล็กนะครับ การแยกบล็อกเนี่ยมีอยู่ประมาณ5บล็อกนะครับบล็อกซุปเปอร์บล็อกหางเล็กบล็อกหางใหญ่ บล็อกสายฝนบล็อกธรรมจักรแตกนะครับผมเหรียญนี้ก็ถือว่าได้มาครบครับก็คือโค้ดวัดแล้วก็มีจานนะครับผมจานเนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะครับจะเหมือนเหรียญสันติบาลถ้าสันติบาลเนี่ยก็คือจะจานอยู่ด้านหน้าเป็นการจานมือนะครับผมของหลวงพ่อนะครับอยู่เหนือศีรษะนะครับผมแล้วก็อันนี้จะจานอยู่ด้านหลังนะครับบางเหรียญก็มีจานบางเหรียญก็ไม่มีนะครับถ้าได้เหรียญที่มีจานเนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะครับผม เหรียญรุ่นมังกรคู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นต้นแบบเหรียญ มังกรของหลายๆหลวงพ่อหลายๆหลวงปู่นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นเหรียญถือว่าเป็นรุ่นแรกๆเลยครับที่เป็นมังกรคู่แบบนี้นะครับผม เรามาดูเหรียญของหลวงพ่อเอียนะครับผมลักษณะเหรียญเนี่ยจะเป็นคล้ายกับรูปทรงโล่นะครับผมมีธรรมจักรอยู่ด้านบนนะครับมีมังกรคู่ หลวงพ่อเอียครึ่งองค์นะครับผมมีตัวอักษรหลวงพ่อเอียที่ลำตัวนะครับแล้วก็การตอกโค้ดนะครับผม ด้านหลังก็จะมีเป็นยันมะอาอุนะครับผมแล้วก็ระบุที่ระลึกในงานอายุครบ71 ปีนะครับผมนี่ครับวัดบ้านด่านนะครับผมจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมเหรียญรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นหลักครับอย่างที่ทราบกันว่าหลายๆหลวงพ่อช่วงนี้ครับราคาหย่อนลงมาฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยสามารถเอามาให้พี่ๆได้ชมกันได้แล้วก็สามารถแบ่งได้ในราคาที่แบบ ราคานักเก็บเลยครับช่วงนี้นะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาแยกบล็อกกันก่อนเหรียญรุ่นนี้ก็คือจะเป็นเหรียญนี้เนี่ยจะเป็นบล็อกหางเล็กนะครับผมถ้าหางใหญ่เนี่ยเขาจะมีก้อนเนื้อเกินอยู่ตรงนี้ตรงหางมังกรนะครับผมถ้าหางเล็กเนี่ยก็คือจะไม่มีเนื้อเกินนะครับแล้วก็ตัวท้องของมังกรทางด้านขวามือนะครับจะไม่มีป้องเหมือนทางด้านซ้ายมือนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูจุดที่ใช้พิจารณากันนะครับผมเหมือนเดิมนะครับจดจำพิมพ์จดจำรูปแบบเหรียญนะครับผมเหรียญไม่บวมไม่อืดไม่อ้วนนะครับผมดูธรรมชาติของเหรียญเบื้องต้นก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูโค้ดก่อนอันนี้จะเป็นโค้ดวัดก็จะตอกลงไปชัดเจนนะครับลักษณะโค้ดเนี่ยโค้ดวัดนะครับเห็นไหมครับเขาจะเป็นเหมือนรอเรือ2ตัวแล้วก็จะมีสระอิแต่จริงๆมันจะเป็นอักขระบาลีนะครับถ้าเป็นโค้ดเฮียหล่อเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเหมือนกับยอยักษ์ มากกว่านะครับผมเห็นไหมครับอันนี้ถ้าเป็นโค้ด โค้ดวัดนะครับ จะเป็นเหมือนรอเรือ2ตัวครับ ตัวรอเห็นไหมครับ ด้านในโค้ดก็จะตอกลึกคมชัดมีเส้นเสี้ยนนะครับผมเห็นไหมครับ นี่ ตรงขอบขอบเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนแบบร่องฟันที่ตอกลงไปนะครับผม ทีนี้จดจำใบหน้าของหลวงพ่อนะครับผมใบหน้าคมชัดนะครับ เม็ดตากลมนูนทั้งสองข้างนะครับผมตะแคงดูเบ้าตาลึกคมชัดนะครับ เส้นหน้าผากคมชัดรวมถึงเห็นไหมครับริ้วด้านบนศีรษะนะครับผมเป็นเส้นๆนะครับ จดจำใบหน้าจดจำพิมพ์นะครับผม เลื่อนลงมาดูที่ลำตัวของหลวงพ่อนะครับ จะเห็นได้ว่ามีการแกะบล็อกให้เป็นเส้นๆทั้งบริเวณ กระดูกไหปลาร้ารวมถึงนะครับเห็นไหมครับสังกติเห็นไหมครับเขาจะมีการแกะให้เป็นริ้วๆเส้นๆนะครับผม ตัวของหลวงพ่อมีมิติคมชัดนะครับนี่เราตะแคงดู นี่ครับทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับผมตัวอักษรหลวงพ่อเอียอวบอ้วนนะครับผม นี่ครับ แล้วก็บริเวณพื้นรอบๆตัวของหลวงพ่อนะครับ จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งแทรกอยู่นะครับผมเห็นไหมครับ นี่ เส้นเสี้ยนวิ่งแทรกบริเวณพื้นเหรียญนะครับ ทั้งเฉียงๆแล้วก็เป็นแบบตรงลงมานะครับ แทรกอยู่ที่พื้นเหรียญด้านหน้าทั้งหมดเลยนะครับ นี่แล้วก็บล็อกหางเล็กก็คือจะไม่มีเนื้อเกิน ตรงด้านหางนะครับผม แล้วก็ท้องของมังกรนะครับ ทางด้านขวามือของเราจะเรียบเห็นไหมครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือจะมีป้องๆแบบนี้นะครับผม นี่ แล้วก็อีกหนึ่งจุดสังเกตด้านหน้านะครับ ดูตรงธรรมจักรด้านบนนะครับผม ตรงช่องว่างตรงนี้ จะเห็นได้ว่ามีเส้นแตกนูนๆนะครับผม อยู่ด้านในธรรมจักรนะครับผม นี่ครับ มีเส้นแตกด้านในธรรมจักรนะครับ นี่ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผม ธรรมจักรรวมถึงขอบที่เป็นเกลียวเชือกเนี่ยคมชัด เห็นไหมครับ ตัวพื้นเหรียญเนี่ยก็จะมีเส้นเสี้ยนเส้นสายฝนวิ่งแทรก ดูรายละเอียดของมังกรนะครับผม ดวงตากลมนูนมนเขาต่างๆคมชัดนะครับ นี่เส้นเสี้ยนวิ่งแทรกอยู่ทั้งหมดเลย เหรียญนี้ก็ค่อนข้างได้สภาพสวยมานะครับผม ทองแดงรมดำดูเกล็ดมังกรคมชัดนะครับ ขามังกรต่างๆนะครับผม มีความคมชัดสวยงามนะครับ นี่อันนี้จะเป็นรายละเอียดด้านหน้านะครับ ให้ดูโค้ดอีกหนึ่งครั้งนะครับผม โค้ดวัดนะครับ นี่มีเส้นเสี้ยนอยู่ด้านในนะครับผม พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับผม ด้านหลังเนี่ยหูเจาะก็จะปิ้นๆนะครับ แล้วก็จะมีขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัดเห็นไหมครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะปิ้นตั้งเลย บางเหรียญก็จะตั้งมากตั้งน้อยแล้วแต่จังหวะการตัดนะครับผม เห็นไหมครับ มีขี้ปิ้น พับมาแบบนี้ แล้วก็ตรงขอบเหรียญนะครับ จะเป็นขีดล่องๆ เห็นไหมครับ เป็นขีดๆล่องๆ ถ้าเหรียญที่ไม่สึกเนี่ยก็จะเห็นคมชัดเจนนะครับผม นี่ครับ รูเจาะปิ้นธรรมชาตินะครับ มีขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัด ตรงขอบเหรียญเห็นไหมครับ เป็นขีด เป็นขีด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 ทั้งหมดเลย เห็นไหมครับ นี่ ถ้าเหรียญที่ไม่สึกเนี่ยก็จะเห็นคมชัดแบบนี้นะครับ ทั่วทั้งขอบเหรียญเลยนะครับ เห็นไหมครับ ขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัดนะครับ ผมพับมาด้านหลังนะครับ นี่ นี่ครับคีบปินตั้งมาแบบนี้นะครับผม แล้วก็มีตัวจาน1ตัวนะครับผมด้านในยันนะครับเห็นไหมครับเป็นการจานด้วยมือนะครับบางเหรียญมีบางเหรียญไม่มีนะครับผม นี่ครับ ดูรายละเอียดของเหรียญเพิ่มเติมนะครับผมตัวยันตัวขระ ลึกคมชัดนะครับผมมีมิตินะครับไม่ตื้นไม่เบลอ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีเส้นสายฝนให้เห็นอยู่เป็นระยะเหมือนกันนะครับผมที่พื้นเหรียญนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตรงขอบยันด้านล่างตัวนี้มีเส้นแตกขีดออกมาคมๆนะครับผม มาดูตัวอักษรนะครับ ที่ระลึกในงานฉลองอายุครบ71ปีวัดบ้านด่าน เห็นไหมครับตรงคำว่าบ้าน บอใบไม้ครับ ตรงหัวบอใบไม้เนี่ยก็จะมีขีดขึ้นไปนะครับผมคมๆนะครับ วัดบ้านด่านนี่ครับ อำเภอประจันตคามนะครับผมจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ดูรายละเอียดเหรียญเพิ่มเติมนะครับผม พื้นผิวเหรียญนะครับผมแน่นตึงนะครับดูเส้นกระแสเหรียญคมชัด ขอบตั้งเป็นสันนะครับผม นี่ดูเส้นสายฝนบริเวณพื้นเหรียญเห็นไหมครับ นี่คมชัดสวยงามนะครับผมทีนี้มาดูขอบตัดนะครับผมขอบตัดเนี่ย ปี 2517 ก็จะเป็นการตัดหยาบนะครับผมตัดลงมาเกือบสุดนะครับแล้วก็หักปลายแบบนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นขอบตัดทางด้านซ้ายมือก่อนนะครับ เห็นไหมครับเป็นขีดเป็นร่องมีหักช่วงปลายนะครับผม ลักษณะฟันตัดเนี่ยก็จะหยาบๆนะครับ นี่ครับ แล้วก็ขอบตัดทางด้านขวามือนะครับจะเห็นได้ว่าตรงด้านขวามือตรงช่วงเนี่ยครับเนี่ยถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยจะค่อนข้างมีระยะห่างเหมือนฟันเฟืองนะครับผม นี่ครับตรงช่วงนี้นะครับผม นี่ เห็นไหมครับมีระยะห่างพอสมควรนะครับผม บางจุดก็จะตัด สุดนะครับผมบางจุดก็จะตัดแล้วก็ฉีกขาดนะครับ จดจำลักษณะฟันตัดนะครับผม นี่ตรงช่วงประมาณตรงนี้ครับ นี่ครับตรงเท้ามังกรนะครับผม นี่ สำหรับเหรียญนี้ที่นำมาให้พี่รับชมกันก็จะเป็นเหรียญมังกรคู่นะครับผมหลวงพ่อเอียนะครับบล็อกหางเล็กนะครับผมโค้ดวัดนะครับมีจานนะครับผมขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าได้รุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปให้อีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ